และแล้วก็กลายเป็น สูงสุดคืนสู่สามัญสำหรับ เอส ยี่สิบห้า Ultra สรรเสริญนักข่าวมือถือ ถ้าทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีรูปหลุดออกมาของ เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่รูปทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ คือเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยทุกคนน่าจะแปลกใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าเจ้าตัวขอบจอที่ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมุมเมิมปกติเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ Samsung ตอนนี้เนี่ยนะมันจะยิ่งมีแต่แบบ ขอบจะยิ่งแบบคมขึ้นคมขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่แต่แต่จะบอกว่าในตัวของ เอส ยี่สิบห้า Ultra มันกลับมาเป็นกลับมาเป็น basic แล้วนะครับมันกลับมาเป็นเหมือนเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ plus S เอส ยี่สิบสาม plus แล้วซึ่งในตัวขอบเนี่ยมันกลายเป็นขอบมนซะแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุ อาจจะเป็นดีไซน์ใหม่ของเขาก็ได้แต่ว่ามันแปลกนิดนึงไหมเพราะว่าเจ้าตัว Galaxy Z Fold หกเนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวออกมาเนี่ยตัวนั้นเนี่ย มันเป็นขอบแบบ sharp corner เข้าใจไหมมันเป็นมันเป็นขอบแหลมซึ่งในรุ่นก่อนๆเนี่ย ผมโชว์ให้ดูว่า ในตัวของ S ในตัวของ Z Z Fold สี่เนี่ยนะครับ มันก็เป็นขอบมนๆเห็นไหมเนี่ยเป็นขอบมนแล้วก็ในตัวของ S Z Fold ห้านะครับก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แต่พอ Z Fold หกก็กลายเป็นขอบแหลมซะงั้นนะครับ แต่พอเป็น เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยผมไม่รู้ว่า อาจจะเป็นสไตล์สไตล์ Samsung อาจจะกลับไปใช้สไตล์เดิมหรือเปล่าไม่รู้แต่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 ที่แน่ๆจอนะครับก็ยังเป็นจอแบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาให้เรามาเนี่ยก็ให้เรามา ห้าพัน เอ็ม เอ เอช เหมือนเดิมคือสิ่งที่ มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยก็คือในเรื่องของจอด้านหน้านะครับคุณภาพคุณภาพของจอและที่จะมีการอัปเกรดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องชุดหลังนั่นเองนะครับคือการอัปเกรดมันค่อนข้างที่จะกลายเป็นการอัปเกรดที่เป็นแบบ minor เข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยไอ้รูปทรงต่างๆเนี่ยเขาอาจจะ Samsung อาจจะ ทำการตลาดเพื่อทำ marketing ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจอแบบแปลกใหม่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปนะครับในตัวของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra Snapdragon แปดแปดแปดเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตัวจอ ตัวมุมขอบเครื่องเนี่ยมันก็เป็นขอบแบบ มนมนแบบ เอส ยี่สิบห้า Ultra คือคือผมงงเหมือนกันนะคือผมอาจจะเป็นการตลาด อาจจะเป็นสไตล์ใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า รูปที่หลุดออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ confirm ว่าการดีไซน์ของตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra จากนี้เนี่ยจะกลับมาเป็นขอบมนเหมือนเดิมไม่ใช่ขอบแหลมแล้วนะจ๊ะสรรเสริญนักข่าวมือถือ